สี่วสี่สามพบครับสายสี่ศูนย์แปดห้าแยกพระพุทธ
เอาบันทึก ผมขอบัตรประชาชน
แนวปกติเทพาสองหนึ่งสอง
ผมไม่ให้ผมไม่มีไม่ได้พา
ตามสปไป หกสี่วสี่จุดสกัดพบถนนสายสี่ศูนย์แปด
นี่บ้านผมอยู่ข้างในนี่เอง
เหรอ
ห้าแยก
คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อดาบตำรวจยศศรีคุณชื่ออะไรผมขอบัตรประชาชนด้วย
เทพาสองสอง สปภูผาเทพา
ผมชื่อวัฒนาคำเครือ
ผมขอบัตรประชาชนด้วยครับ
ทุกคนรู้จักผมหมดในที่โรงพัก
ผมเป็นตำรวจผมจะไม่สามารถรู้จักได้ทุกคนในรถ
สปภูผา
ครับ
เทพาเข้าใจไหม
เทพาวสิบหก
คุณแสดงบัตรก่อนดีครับ
บัตรผมมีนี่
แสดงก่อนครับ
คุณมีอำนาจได้แต่มาขอผม
อ้าว
วันที่หมุนเทพาวสิบหก
ผมเป็นเจ้าหน้าที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ไหม
คุณจะตรวจคุณต้องให้ความร่วมมือกับประชาชนก่อน คุณเป็นชื่ออะไรนามสกุลอะไรยศอะไร ไม่ใช่อะไรที่ที่ผมพูดดังผมพูดให้เข้ากล้องนะครับ
คุณ
สปว
อ่า
โลกโซเชียลถ้าดีผมก็ฟังถ้าไม่ดีผมก็ไม่ฟังทุกอย่าง
ดับเครื่องมา
ทุกคนมีสิทธิ์
สี่ปกติเทพาสอง
ใช่ใช่ผมเข้าใจ
แต่คุณทำอย่างนี้มันถูกไหมครับ
ทำอะไร
จุดจุดตรวจหรือจุดอะไรครับ
ทำงานปกติปกติ
มีแต่กลวยครับทางโค้ง
เจ็ด
เขามองให้เห็นกี่เมตรครับก่อนหน้าด่านให้มีป้าย
เจ็ด
บอกระยะกี่เมตรครับ
เอาเลย แล้วแต่
ผมโดนมาเยอะแล้วตำรวจเทพานี่ก็มี
ตอนนี้ทางตรง
จะจับอะไรจับอะไรจับหมดเลย
นี้ทางตรง คุณพูดอยู่คนเดียวนะครับผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยคุณพูดอยู่คนเดียว
ครับผมพูดอยู่คนเดียวผมพูดให้เข้ากล้องหรอกครับ
เทพาว
ขออนุญาตครับ
สี่เทพาหก
ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับ
นำสวนหกสี่ปกติเทพาหก
เนี่ยครับมันสีฟ้าโอนมาเลย
รถนี้
ประจำวัน
จะดูจะจะดูทะเบียนใช่ไหมจะดูทะเบียนใช่ไหม
ประกันทะเบียนก็ไม่มีนะครับ ครับผม
เราอย่างใช่ไหมเนี่ย
เทพาสามศูนย์สี่
เราอย่างใช่ไหมเนี่ย นะ
ประจำวันวันหกสี่ปกติเทพาสามศูนย์สี่เจ้าที่เกิดเจ็บสาม
อืม
ยามประตูด้านหน้า
ว่าไงครับ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ปกติยามประตูด้านหน้า
ผมไม่มีครับ
ยามประตูด้านหลัง
มีอะไรไหม
ผมไม่มีอะไร ผมทำงานดีนี้ถามผู้ ผมเป็นชลบอะไรงานอะไรผมทำหมดทุกอย่าง
เอร้อยตำ
ผมชื่อวัฒนาคำเครือเข้าไปเลยครับในเฟซผม ชื่อจริงนามสกุลจริง
สาม
วัฒนาคำเครือ
เวรเทพาสองสามศูนย์วสี่
คุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายผมนะครับผมเป็นประชาชนครับ
เทพาหนึ่งสามสาม
คุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายนะครับ
สามเทพาสาม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับสวัสดีครับ